สวัสดีครับยินดีต้อนรับ
สวัสดีค่ะ
FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
โอ้โหมี2คนนะวันนี้
ค่ะ
ก็เป็นหลังเลิกเรียนนะครับก็ช่วงนี้ก็จะน้อยๆนิดนึงนะครับถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีเต็มทีมนะครับแต่วันนี้เป็นวันธรรมดาก็ชวนทั้งสองคนนี้นะครับมาทำคอนเทนต์ทอดแหดีกว่าพอดีช่วงก่อนหน้านี้ที่น้องหมิวเสียคุณอะไรนะคุณย่าเหรอ
แม่ของแม่
อ๋อจริงเหรออ๋อแม่ของแม่ก็คือคุณยายสูญเสียคุณยายไปคือน้องหมิวบอกว่า จะขอทอดแหเอาปลานิลเนี่ยไปเลี้ยงคนในงานใช่ไหมก็มาทอดแหแล้วบอกว่าเฮ้ยพี่ตั้มหนูมีสูตรเด็ดหนูทอดทีไรโดนปลาช็อกเกอร์ตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือลุงก็อยากรู้ว่าทอดยังไงให้โดนปลาช็อกเกอร์เพราะเวลาลุงทอดแหเล่นๆก็ไม่ค่อยเจอแต่หมิวเนี่ยเป็นคนที่ทอดแหเจอปลาช็อกเกอร์ตลอดเลย
ทุกปากอะพี่ตั้ม
ฮะ
ทุกปากเลยอะ
นั่นแหละมันอาจจะเป็นของคู่กันที่แบบชาติที่แล้วอาจจะทำเวรทำกรรมกันมาไว้ <laughs> ชาตินี้ก็เลยเจอบ่อยเหลือเกิน
โอ้โห
นั่นแหละวันนี้ก็เลยจะให้น้องหมิวนะครับมาทอดแหให้ FC ดูเลยวันนี้ขอให้เป็นคอนเทนต์แข่งกันเลยดีกว่านะใครจะได้ปลาช็อกเกอร์มากกว่ากันดีไหม
ผมกลัวตรงปากมัน
อะไรนะฟังไม่รู้เรื่องเลยมั้ย
ปากเนี้ย
ปากอะ
ไม่ใช่ปากมันจู่ๆอ่ะ มีเทคนิคไหมทอดปลาช็อกเกอร์เราต้องทำไง
ไอ้เจ็ดไป
เอาจริงเหรอ
จริงครับ
จัดมาโอเค
เปล่า
ให้เกรดจินามณีครับ น้องหมิวบอกว่า อ่อยทีไรมันมาทุกที
ครับมันลองมาบ้าง
วันนี้เราต้องการเจอตัวครับ ไม่รู้จะมาอย่างที่เขาคุยหรือเปล่า
พอแล้วมั้ง เอาอีก
ถ้าปลาช็อกเกอร์ขายได้กิโลละ100เป็นไงบ้าง
หนูใส่ถุงมือเลย <laughs> หนูเลิกช้อนแน่เลยอะพี่ตั้ม คือลายมันน่ากลัวพี่ตั้ม
อ่าฮะถ้าเป็นจระเข้กลัวไหม
อ่ะ กลัว
เอาคลุกเร็ว เดี๋ยวให้ว่าวทอดก่อนแล้วกันเนาะ ดีไหม
ดีครับ
ถ้าว่าวทอดแล้วว่าวไม่ได้แล้วหมิวทอดแล้วหมิวได้เนี่ย แสดงว่า
อ่ะใส่หน่อย
โคตรจริงๆ
อืม
เอาว่าวก่อนเลยว่าวก่อนเลย
พอ
ว่าวลืมหมดแล้วมั้งทอดหงทอดแห ว่าวน้ำหนักขึ้นไหมเนี่ย ขึ้นใช่ไหม ดูแบบแน่นๆหนาๆจังเลยช่วงนี้
ที่แรก59ตอนนี้ขึ้นมา65แล้ว
อ๋อ
อุ้ย
แล้วมันไปขึ้นตรงส่วนไหนอะ
กินเยอะได้ไหมครับ
โอเค เอา ฟลึม ว้าว
ไปก่อนครับหน้าดินครับ
อ๋อเหรอปลาช๊อกเกอร์อยู่ตรงไหน
หน้าดินครับพร้อมดูดฝุ่น
อ๋อเหรอ ฮะ
ดูดฝุ่น
อ๋อโอเค
มันไม่ได้อยู่ในห้างเหรอ อ้าวกิบ ถอยห่างเอาดีกว่า
เฮ้ยไรเราไม่มีปลานิล
ได้นะเปล่า
เฮ้ยเด็กๆเอาปลานิลไปกินได้นะถ้าไซส์เล็กๆเราก็ปล่อยลงนู่น
เฮ้ย ปลา อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะจริงเหรอ
จริงครับ
ปลาอะไรอ่ะ
นี่ครับช่วยด้วย
เฮ้ย มีปลานี้ได้ไงอ่ะในเนี้ย ปลาอะไร FC เออ
จะหา
โอเคโอเคปล่อยกลับไปไม่เอา เออมาไง เออปลานิลนี่เราไปทำแดดเดียวไหมใครเอาไหม ฮะเออเอาใส่กระสอบไป มีเนื้อมีหนังเลยครับปลานิลช่วงนี้
ตรงไหนพี่วะไปเก็บไปตรงนี้ก่อน
ยังไม่เจอครับว่าวยังไม่เจอครับ
เห็นไหม
เดี๋ยวดูหมิวเดี๋ยวดูหมิวหมิวจะอ่อยตรงไหนอ่ะ
ตรงนู้นค่ะตรงแคงค่ะ
พร้อมแล้วบอกนะ
มัน
พร้อมแล้วเหรอ
ตัวมันอยู่ริมๆมากฟ่ะ
อ่ะลองอ่ะโอเค3 2 1รูป
สายวิ่งแล้วน่ะ ใจไม่ค่อยดีเลยว่ะ พี่ตั้ม
อะไรแล้วมันดิ้นไหมอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวเพิ่ง
เฮ้ยดำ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 ไหมดำไหมดำไหมนี่ไงปลานิลล้วนๆเลยโถ่เอ้ยหมิว ไม่เห็นเหมือนอย่างที่คุยเลย
นึกว่าแล้วว่าอยู่ตรงนู้น
ปึ๊บโอ้ว้าวทอดไม่บานจะโดนไหมเนี่ย
โอ้ไม่แน่นะ
ถ้าไม่มีใครโดนจุ๊บปากปลาช๊อกเกอร์ทั้งคู่นะ
พี่ตั้งพูดไป มาว่ะ
ไม่มีเลยโอ้หล่อนจริงๆเลยอ่ะหมิวหมิวหมิวขึ้นแห
ไม่แก่เลย
หล่อจริงละ
หมิวบอกมันอยู่ริมริมมันอยู่ริมริมฟึม
ไม่บานเอาพี่
ทอดแหไม่ค่อยบานเลยเด็กแต่ละคน
พี่ตั้งอย่าแกล้งอ่ะ ทำไมมันแป๊บ
กินไหม หนักไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อะไรแล้วอย่าปล่อยดิอย่าปล่อยดิอย่าปล่อยดิอะไรเรายกขึ้นมาสิยกขึ้นมา
นี่ไง ตัว
ยกขึ้นมาเก็บสายตึงๆอะไรแล้ว
พี่ตั้ง สัญญาเขาจะไม่แกล้ง
เออสัญญาเลยเนี่ย เอออู้สองตัวสองตัวเน้นๆ เนี่ย FC บอกแล้ว2-0เลยอ่ะ โอ้โหว้าว
ถ้าใครวิ่งใส่หนูนะไม่รู้อ่ะหนูทำให้ได้คลิปแล้วนะ
ไปไหนแล้ว อะไรแล้ววะอย่าลนอย่าลนอย่าลนอย่ามันหล่นน้ำ เฮ้ยเอาปลานิลเก็บไว้ก่อนเปล่า
เตรียมตัว
เอา อะไรเรา <laughs> ยังมาอะไร
ระวัง
เดี๋ยวก่อน โกงอ่ะออกตัวก่อนนะ
พี่เต้า ไม่สอนนะหนูน่ะทอดให้มันได้ตัวแล้วนะ
เนี่ยโอ้ยสองตัวเป็นโลอ่ะโลกว่าได้ FC โอเคเดี๋ยวเรากองไว้เอาเวามา ตาเวาแล้ว
ให้ FC เป็นพยาน
ว่า
ความว่าใครจะเลี่ยม
เหลี่ยมคืออะไรอะ เหลี่ยมแปลว่าอะไรอ๋อจะเลี่ยมพระเลี่ยมเหรียญโชคดีว่างั้น
ไม่ใช่ ดูดิดูดิ
อะไรล่ะเนี่ยน่ารักจะตาย
ดูดิ
ไฮเกรดกำเบลเลอร์เลยแล้วกำแน่นๆใช่ไหมแล้วโยนไว้ตรงนี้ใช่ไหมแล้วหมิวทอดตรงไฮเกรดพอดี ทอดตรงนั้นก่อนใช่ไหม วาโยนจุดไหนนะ โอเค เอาทอดดีวาว
ว่าเราจุกกระปากปลาช๊อกเกอร์
โอ้โหดูทอดแห่วาวเอ้ย ไม่ต้องสืบเลยปากเนี้ยอะเดี๋ยวดู เรียบร้อยครับบอกแล้วครับน้องหมิวเกิดมาเพื่อชดใช้กรรม ปากเดียวสองตัว แหมกลัวจริงๆเลยนะครับ
แม่
ฮะ <laughs> ไม่ได้เลยเด็กคนนี้
Run.
กลัวโดนปลาช๊อกเกอร์วิ่งไล่นะครับที่ไหนได้เจอโมโม่ซ่อนอยู่นะครับ
โอ้ ก่อนเลยก่อนมา
แหม
ว่าแล้วก็วางให้พี่ก็วางย่อยทำไม
ได้ไหมโอ้โหว้าว ได้ไหมเนี่ย
ตอนแรกดูโฟกัสที่หน้าเลยนะไม่ได้โฟกัสที่หุ่น
ไม่มีอะไรเลย
หนูแค่ระแวงปลาช๊อกเกอร์ก็พออยู่เลย
อ้วนไหมเนี่ยเราไปกินได้เลยเนี่ย ระวังลมระวังลม
ถ้าหัวใจวายไปใครรับผิดชอบเนี่ยอายุยังน้อยๆอยู่เลยอะ
อ่ะมาทอดเร็วๆดิ
อะไร
ท้องก็ไม่กลัวแท้งเลย
เนี่ยเหรอ
เอาผ้าช๊อกเกอร์จะใส่ตรงเนี้ยแล้วยื่นจะเข้าหน้าอยู่แล้ว
ไม่ได้
A few moments later.
คลิปก็ต้องถ่ายกลัวก็กลัว ถือมาก็ต้องถือมา เดี๋ยวถ้าไหลลงมาที่มือตัวเองนะ เรียบ ปากสุดท้ายจะไม่แกล้งแล้วหมิวดูซิจะโดนอีกไหม
ลูกค้าสั้นหมดแล้วพี่ตั้ม
เป็นไรอะเมื่อยเหรอ
ร้อนนะ
ฟลึมโอ้โห
อันนี้จะโดน
เฮ้ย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 มีขึ้นมีขึ้น ปลานิลล้วนๆยกขึ้นมา โอเค ไม่มีนะ
โอ้ยไซใหญ่
เดี๋ยวไปกินเดี๋ยวไปกินโอเคครับ FC ก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับพอดี มันมีเวลาหลังเลิกเรียนไม่นานนะครับก็ไม่รู้จะถ่ายคอนเทนต์อะไร ไว้มีโอกาสเราก็จะไปหาคอนเทนต์ตกปลาช่อนนอกสถานที่นะ โอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับหมิวเอาปลาช๊อกเกอร์ไปกินได้เลยนะพี่ไม่หวง